สามเณรวิริยังก็อยู่กับพระอาจารย์กงมา แล้วก็ธุดงค์กับพระอาจารย์กงมา8 ปี ในช่วงที่ท่านอายุ 17-19 นั้น ท่านสมาทานธุดงควัตรเนสัชชิก คือปฏิญาณตนว่าจะไม่นอนตลอดวันตลอดคืน3 ปี และใช้อุบายต่างๆเพื่อไม่ให้ท่านนอน เช่นเป็นต้นว่า ไปนั่งใกล้เสา พอโงกก็จะหัวโขกเสา ต่อมาโขกก็ยังหลับ ท่านก็ต้องไปหาตะปูมาตอกไว้ที่เสา เพื่อหัวท่านโขกเสาแล้วท่านจะได้ตื่น ฝึกอยู่อย่างนี้3 ปี จนกระทั่งพระอาจารย์กงมา บอกว่าวาระจิตของสามเณรวิริยังนั้นเท่ากับพระอาจารย์กงมาแล้ว ครั้นมาในพ.ศ. 2484 อายุ 20 ปี ท่านก็บวชเป็นพระภิกษุที่วัดทรายงาม จันทบุรี แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นาน ท่านก็ตามพระอาจารย์กงมาธุดงค์ไป กราบพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งอยู่ที่วัดป่าสุทาวาสจังหวัดสกลนคร ณ ที่นั้นเองท่านได้ฟังธรรมเป็นครั้งแรกคือธรรมจักกัปปวัตนสูตรจากพระอาจารย์มั่น เกิดความศรัทธาอย่างยิ่ง และพระอาจารย์กงมาก็ใช้ให้ท่านปรนนิบัติพระอาจารย์มั่น โดยการนวดเฟ้นทุกคืน คืนหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่าพระอาจารย์มั่น เล่าให้ฟังหลังจากมีนิมิตว่า ท่านได้รองเท้าใหม่มาคู่หนึ่ง เป็นรองเท้าซึ่งไม่มีรอยเว้าตรงกลาง ก็แปลว่าพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังจะเป็นผู้ซึ่งนำหลักธรรมของ พระพุทธเจ้าที่พระอาจารย์มั่นนำมาปฏิบัติไปเผยแผ่ต่อ ได้อย่างดี ท่านอยู่กับพระอาจารย์ หลวงปู่มั่นเป็นเวลาทั้งสิ้น9 ปี มีอยู่4 ปี ซึ่งท่านเป็นอุปถากพระอาจารย์มั่นอย่างใกล้ชิด ได้เรียนรู้วัตรปฏิบัติต่างๆ ได้รู้ว่าพระอาจารย์มั่นนั้น ท่านรู้วาระจิตคน เช่นเมื่อพระอาจารย์ วิริยังไปในฐานก็นึกถึงพระอาจารย์มั่นไปในทางที่ ให้เห็นว่าท่านดุ วันต่อมาพระอาจารย์มั่น ท่านก็สอนว่า จะไปนึกถึงครูบาอาจารย์ในทำนองนั้นไม่ดี มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านห้ามไม่ให้พระ เณรทั้งหลาย บันทึกคำสอนของท่านเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เมื่อพระอาจารย์วิริยังอยู่กับท่าน1 พรรษา ก็แอบจดบันทึก คำสอนของท่าน ซึ่งต่อมาเป็นหนังสือมุตโตไทย